Hi, Barbie.
Hi, Ken.
Barbie, let's go party.
I'm a Barbie girl.
ที่แล้ว เฟิร์สเป็นเด็กผู้ชายธรรมดามากคนหนึ่ง แห่งโรงเรียนธรรมดา สายวิทย์คณิตธรรมดา แห่งย่านชนคนธรรมดา ไม่มีอะไรมากมายธรรมดาไลฟ์สไตล์ของเฟิร์สก็ธรรมดา ไม่มีอะไรผาดโผนเหมือนเด็กคนอื่น ครอบครัวก็เป็นคนธรรมดา หาเช้ากินค่ำธรรมดา แล้วเพื่อให้เห็นความธรรมดายิ่งขึ้น เรามาดูชีวิตของเฟิร์สกัน
ตื่นสายดูทีวี แปรงฟัน อาบน้ำ แต่งตัว เซ็ตผม เดินทางอ้อยอิงหน้าโรงเรียนเพื่อหนีตัดผมเคารพธงชาติไม่ทัน เข้าห้องน้ำโรงเรียน เซ็ตผม เข้าโรงเรียนช้า เพื่อนๆโหยกับความเก่าที่รอดจากการตัดผมแสนโหดไปได้ เรียนเตะบอลกลางวัน เรียนเตะบอลเย็น ไปบิ๊กซี เรียนพิเศษ เดินเล่นบิ๊กซี ตีดอทกลับบ้าน ตีดอทตีดอทตีดอทเฟซบุ๊กตีดอทตีดอทแปรงฟัน ตีดอทตีดอทนอน เป็นอันจบท้าย เป็นแบบนี้ประจำทุกวัน ไม่มีวันไหนพิเศษไปกว่าวันอื่น และแล้ววันหนึ่ง เฟิร์สก็ได้พบกับดาวเค้กเขาตกหลุมรักเธอเข้าอย่างจัง
เออคุณชื่ออะไรเหรอครับ
Oh my god.
ชื่อดอก แขมไม่ทราบว่ามีธุระอะไรกับฉันหรือเปล่าคะ
ผมเห็นว่าคุณน่ารักดีครับไม่ทราบว่ามีแฟนหรือยังครับ
แฟนเหรอ
ความโสดประมาณ
บอกนะ ว่านายคิดจะจีบฉันน่ะคนสกปรกสกปรกอย่างนายฉันไม่เอาทำเข้าทางหรอก
ดอกแคแต่จะไปพบกับคำดูถูกที่ทิ่มแทงหัวใจของเฟิร์สเป็นอย่างมาก
บอกหน่อยเธอรัก
หลังจากนั้นเฟิร์สจึงเปลี่ยนตัวเองเสียใหม่ จากเด็กม.ปลายธรรมดาคนหนึ่งที่วันๆเอาแต่ตีโดดตีโดดทำหล่อตีโดดเขาขยันและตั้งใจเรียนเป็นอย่างมาก แต่งตัวให้สะอาดเก็บขยะเมื่อพบเจอ และอดออมอยู่เสมอ นอกจากนี้เฟิร์สยังพูดแต่เฉพาะคำสุภาพเท่านั้นเพื่อยกระดับตัวเองให้เป็นสุภาพชนไม่เว้นแม้กระทั่งการสั่งกล้วยบวชชีกับแม่ค้าข้างโรงเรียนที่มีชื่อว่าร้านกล้วยหญิง ครับเอานารีจำศีลถ้วยหนึ่งครับ นอกจากเฟิร์สจะโดนที่ทุบกล้วยปาใส่ ฐานพูดจาไม่รู้เรื่องแล้วเขายังไม่เคยได้กินกล้วยบวชชีกับเขาสักทีเพราะไม่มีแม่ค้าคนไหนเข้าใจในสิ่งที่เขาพูด ในแต่ละวันจะมีสาวๆในโรงเรียนให้จดหมายรักเฟิร์สเยอะมาก มากถึงขั้นว่าเพื่อนในห้องต้องพกกล่องขนาด3 คูณ 2 เมตร เพื่อใส่จดหมายรักและไอศครีมแมกนัมที่กัดดังกรุบนี่ยังไม่รวมเหล่าบรรดาแฟนคลับ ที่ระดมเงินซื้อไอโฟนให้เฟิร์สทุกเดือนมักจะบอก แต่แล้ว ดอกเข็ม รู้ว่าเฟิร์สกลายเป็นหนุ่มหล่อที่ popular ไปแล้ว ดอกเข็มจึงเกิดความรู้สึกเสียดายเป็นอย่างมาก เธอจึงหาโอกาสพบเจอกับเฟิร์สอีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีค่ะเฟิร์สจำดอกเข็มได้หรือเปล่า
ดอกเข็มจำได้อยู่แล้วครับ คนที่ดูถูกผมไว้ใช่ไหมล่ะ ผมลืมไม่ลงหรอก
อ่า ดอกเข็มขอโทษนะคะ คือวันนั้นดอกเข็มไม่ค่อยสบายเลยพูดจาไม่ดีออกไป แต่วันนี้ดอกเข็มจะมีแฟนแล้วนะ
ขอโทษครับคุณดอกเข็มแต่ผมคิดว่าผมไม่ต้องการคุณแล้วหรอก
ดอกเข็มเสียใจเป็นอย่างมาก แต่เธอก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะเธอรู้ดีว่าเธอเป็นฝ่ายที่ผิดเอง เธอจึงเลือกที่จะเดินจากไปอย่างสงบ
ผ่านไปแล้วจริงๆฉัน
เฟิร์สไม่เคยเสียใจเลยที่เขาเคยไปหลงรักคนแบบดอกเข็ม เพราะเขายังจำและท่องประโยคประโยคหนึ่งจากในหนังสือเล่มที่เขาอ่านได้อย่างขึ้นใจว่า
พระเจ้ามักจะเหวี่ยงคนที่ไม่ใช่มาก่อนคนที่ใช่เสมอ แล้วคนที่ใช่อยู่ไหนล่ะ หรือว่าอาจจะเป็นคุณนะ
ไอ้ไบร์ทตัดเลยนะ